สวัสดีค่ะ
พวกเรา
เป็นแค่ติ่ง
แต่อยากติด
ว้าว
สวัสดีค่ะแอนค่ะ
กันนะคะ
วันนี้เราสองคนมาทำอะไรจ๊ะ
วันนี้เรามา reaction official pilot The Love Never Sets ฉากนั้นยังเป็นเธอ ถ้าทุกคนถามว่าทำไมเราถึงอันนี้มา เพราะว่าเพิ่งเห็นเขาบวงสรวงไป
ก็เลยบอกเอ๊ะ เราลองหน่อยสักเดี๋ยวดีกว่าชิมลางไว้เผื่อมันน่าสนใจเผื่อได้ react เขาได้
ดังนั้นซึ่งเรายังไม่รู้เลยว่าอะไรเป็นอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าใครเป็นใครด้วย นักแสดงเป็นใครไม่รู้
ใช่แต่ตอนนี้เราอยากรู้แล้วว่าเรื่องเป็นยังไง
ไปดูกัน
เราไปดูกันเลยจ้า
ลืมใส่แว่นโอเคไปดูกันจ้ะ
นี่นะจำได้พอดี
โอ้ เปิดมาก็
เลยอ่ะ
โอ้ยตายแล้ว pilot ก็แบบนี้เลย
เฮ้ย ตั้งกล้องเหรอ อุ้ยเขาตั้งใจถ่ายปะเนี่ย
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
แบล็กเมย์เหรอ อุ้ยปล่อยรูปด้วยเหรอ
ยินดีต้อนรับกลับมานะครับคุณไอซ์
อุ้ย
ดาราหนังโป๊ชื่อดัง
เนี่ยเหรอไอซ์คนที่ไปใส่ร้ายอาจารย์มินว่าลวนลามมันนะ
เออใช่สุดท้ายมันก็ไปเล่นหนังโป๊ครับ
ไม่เป็นไรนะไอซ์แต่พอผ่านไปอ่ะคนเขาก็ลืมกันเองเดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้นเพื่อน
อุ้ยใครอ่ะ
มึงยังมีหน้ากลับมาเรียนได้ไงมึงไม่อายคนอื่นบ้างเหรอวะ
เอ้า
ปล่อยกู พวกคนขี้เหี้ยแบบมึงอ่ะโดนแค่นี้มันยังน้อยไป
กูทำอะไรให้พวกมึงวะปล่อยกูดิวะปล่อยกู
ไอ้มัด
เชี่ยเป็น
เกินไปนะมึง
แย่มากเลยอ่ะ
ไปก็ได้วะไอ้เหี้ย
อุ้ยไม่ชอบเลยอ่ะไม่ชอบแบบนี้เลยอ่ะไม่ชอบเลยอ่ะ
มันชอบเหมือนกัน
มึงเจ็บตรงไหนไหม
พระเอกเหรอ
ถ้ามึงไม่อยากโดนแบบกู ก็อย่ามายุ่ง
ห้ามข้ามมาฝั่งผมเด็ดขาด
คุณก็อย่าข้ามมาฝั่งผมเลยกัน
โอ๊ย
อุ้ย ไม่แล้วอันนี้ออกจากห้องยังไง
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย ทำอะไรกางเกงผมอ่ะ ผมขอโทษผมไม่ตั้งใจ ผมบอกแล้วใช่ป่ะว่าให้เลิกยุ่งกับผมสักทีอ่ะ
เอา
วันนี้เราต้องหาพระเอกให้ได้นะเดี๋ยวไอ้มึงไปเตรียมตัวเลยถ้าเกิดมึงโอเคกับใครมึงบอกกูได้เลยนะ
จะดีเหรอพี่ถ้าเราไม่บอกไอ้มันก่อนอะ
มันก็ต้องแยกแยะเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานให้ได้ดิวะ3 2 1 action
อืมอะไรอ่ะ
ทำอะไรของมึงวะ เปล่า มึงชอบกูใช่ปะ ถามก็ตอบดิ
โอ้ อะไรอ่ะ
โอ้เอ้าพระเอกเหรอ
เอาละแย่ละ
ไม่ใช่ว่าคนพระเอกเหรอ
คนนี้ผ่านครับพี่
โอ้ my god เราเมื่อกี้เขาบอกเขาไม่ถูกกันคือยังไงต่ออะ เราต้องแสดงด้วยกันแล้วอ่ะ
สิ่งที่พวกเธอสองคนต้องทำตอนนี้ก็คือ มองตากันให้เยอะขึ้น สัมผัสอีกฝ่ายให้มากขึ้น มากขึ้นเรื่อย
เอาละ
พี่ซี หนูอยากลองทำแบบนั้นบ้างอะได้ไหมอะ
โอ้
ทำไมถึงอยากลอง
รู้เลย
เออ
นี่ป้าแอบตามเส้นเหรอ
เมื่อไหร่มันจะตัดขาดกับมันได้สักทีคนที่มึงควรรักคือหลานเหนือไปถ้ามึงยังไม่เลิกยุ่งกับมันมึงก็อย่าหวังได้หรอกไหม
ป้า ป้าอะไรวะ ไอ้พัด กูว่าเราทำกับมันเกินไปกว่ามัน
นี่มึงเข้าข้างมันเหรอวะ เปล่า งั้นมึงช่วยกูขัดเลย
เอ้าสุดท้ายพวกมึงก็รักกันเอง เอ้า เอ้า กลับมาลอง
อะไรไง
ก็จบลงไปอย่างสวยงามแล้วนะคะ
บอกนะว่าขึ้นจอเลยอะ
ยามเที่ยงคืนของเรา ขอเชิญพบกับนักแสดงและทีมงานทุกท่านได้เลยค่ะ
โอ้ my god
ทำไมถึงทำอย่างนี้อ่ะ
ใจเย็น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 
ใครจะมาใจะเย็นกลางอันนี้อ่ะ
อย่างนี้แล้วใจเย็น มึงเห็นกูเป็นอย่างนี้ แล้วมึงอยากจะคบกับกูต่ออีกเหรอ
โอ้
ทันไหมครับ
ก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันจะต้องแนวนี้ เก็บไว้ชาม เอ้ย เอ้ย ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ สนุกนะ
เดี๋ยว
โอเค
ก็จบลงไปแล้วนะคะกับ
The Love Never Sets ฉากนั้นยังเป็นเธอOfficial Pilot
จะบอกว่าดูให้แบบสนุกอยู่สนุกเลย
สนุกเลยแต่ว่าเปิดเรื่องมาเป็นแบบอุ้ยแย่มากเลยอ่ะ
อืม แย่ แย่แต่ความแย่มันอาจจะทำให้เขาสมหวังไงแต่ก็นั่นแหละแต่ก็ไม่อยากให้มันเกิดถ้าเป็นไปได้เนาะ
เออ เออแล้วอยากจะรู้จริงๆนะว่าไอ้ตัวต้นเหตุมันใคร
คือ เออ แล้วประเด็นมันมีปมไหมนะปมคุณพ่อทำไมถึงบอกให้เลิกยุ่ง
เออ
มันมีปมมีปังเยอะอยู่
เออแล้วแบบไม่รู้ว่าอะไรเป็นยังไงหรือว่าโดนหลอกแล้วหลอกอีกนู่นนี่นั่นอีกโอ๊ย
คิดว่า เราคิดว่าเรื่องนี้น่าจะสนุก
อืม
ดูถ้าดูจากไพลอตนะ
ถ้าน้องแสดงได้ขนาดนี้
เออ
แล้วก็ตัดต่อไม่ต้องยืดเยื้อมาก
ใช่
เอาแบบชึบชึบเข้าเรื่อง
ใช่อันนี้ถือว่าเรามาบอกก่อน
เออ ถ้าแบบว่าตัดต่อแบบว่าชึบชึบเลยเข้าประเด็นไม่ต้องเล่าเยินเยอะอะไรเงี้ย
เออมันน่าจะสนุกเลยเรื่องเนี้ย
โอ้ น่าจะ
ดีไม่ดีอาจจะเปรี้ยงปร้างก็ได้เพราะว่าดูแล้วก็อุ๊ย
ใช่ แล้วน้องดูเล่นถึงอะทุกคนเลยนะไม่มีใครเล่นไม่ถึงอะก็เลยคิดว่า
อ่าใช่ใช่ อืม
ดีนะแล้วถ้าแบบว่าตอนที่ถ่ายทำจริงน้องทำได้แบบนี้จริงๆแล้วก็ตอนตัดต่อเพลงบิวอะไรอะประมาณนี้
อืม อืมน่าจะโอเคเลย
น่าจะดังเลยหรือว่าน่าจะแบบว่าเป็นกระแสอีกอันหนึ่งสำหรับทางiQIYI
เออ ก็เลยบอกว่า
ได้เลย
ค่อนข้างคาดหวังเพราะว่า Official Trailer ทำมาดีขนาดนี้ถูกไหม
Pilot
Pilot เออ Pilot ทำมาดีขนาดนี้เอาซีรีส์เราก็ต้องคาดหวังนะคะทุกคน
อืม เออ
อันนี้คือมาคาดหวังละ
เออ
ตึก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 
นั่นแหละค่ะ แต่ว่าสำหรับเรื่องนี้นะ
อืม
ในส่วนของ Official Pilot อะสามารถดูได้ทางแอป iQIYI ได้เลยนะ เขาลงไว้แบบเต็มเต็มแบบ
อืม
max เลย แล้วก็แต่ว่าทาง YouTube ของ iQIYI ก็ลงไว้ด้วยเหมือนกันถ้าใครแบบอยากจะมาดูตัว Official Pilot แบบเต็มๆนะคะ
แต่จริง อ่า เออแต่จริงๆแล้วอ่ะเราคุ้นหน้านักแสดงซะส่วนใหญ่เหมือนเราพอแบบเคยเห็นหน้าค่าตาในการแสดงมาบ้างทั้งนายเอกพระเอก
อ๋อ
ตัวที่เป็นตัวที่แบบเขาไปราดนมราด
อ่า
อันนั้นก็เหมือนคุ้นเยอะอยู่เหมือนกันแต่แบบเหมือนไม่ค่อยรู้จักชื่อแต่พี่สัญญาว่าถ้า
อ่าฮะ
มันออแล้วพี่
ทำไมอยู่เสียงดัง <laughs> ใจเย็น
เออเออแต่พี่สัญญาว่าเดี๋ยวพี่จะไป ดูชื่อนักแสดงมาไปทำการบ้านมาเออรายการ
เออ เดี๋ยวจะรอดูนะว่าจะไปดูจริงหรือเปล่า
เออนั่นแหละอ่ะ
เออแต่ว่าสนุกจริงทุกคนแบบว่ารอไปดู Official Pilot แบบว่าเป็นเสิร์ฟๆได้ ส่วนเรื่องนี้จะมาเมื่อไหร่ก็รอติดตามได้เลยนะคะ
อืม
เพราะเขาบอกว่าเร็วๆนี้ทางทั้งนั้นเปิดกล้องบวงสรวงไปแล้ว
อืม
แต่ว่าไม่รู้ว่า EP 1มาเมื่อไหร่แต่ว่ารอนะคะ
เราเหมือนกันค่ะ
สุดท้ายวันนี้นะคะ ก็ขอฝากช่องของพวกเราด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากมาพูดคุยคอมเมนต์ก็ใต้คลิปนี้เลยสุดท้ายนี้ พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย